ไหม
เฮ้ย
ไม่ดีหรอกครับพี่
อะไรอ่ะ
ผมไม่สู้คนครับ
มึงจะต่อยกูไหมเนี่ย
ไม่หรอกครับพี่
ไม่เป็นไรเว้ยบ้านนอกมึงไม่ต่อยเดี๋ยวกูต่อยเอง
ต่อยเลยพี่เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ต่อยเพื่อนกู ต่อยเพื่อนกูกูยอมไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ต่อยเพื่อนกู ต่อยกูยอมไม่ได้นะ
มึงจะทำอะไรกู
มึงแน่ใจว่ามึงยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้หรอก
โอเคพี่
แสนระวี อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
นี่ให้กู
อย่ามายุ่งนะอากา
ไอ้หนุ่มบ้านนอก เอางี้เลยกัน ในเมื่อไม่กล้าต่อยกูไม่เป็นไรนี่มีด หยิบขึ้นมา
มืด
ฟันหน้าสวยๆกูสักทีวะ
เฮ้ยอย่าไปฟันมันเขาอุตส่าห์โด่งทั้งหมด
เอานี่หยิบเลยฟันนี่หน้ามึงขี้เหร่
พี่เอางี้ไหม แล้วผมฟันให้ฟรีไม่คิดตังค์เลยไหม
เฮ้ยกูคุยกับไอ้นี่มีกับมึง เอาหยิบขึ้นมา
พี่ พอดีว่าผมเพิ่งจะย้ายมาจากบ้านนอกครับพี่แล้วไอ้เรื่องต่อยตีแบบนี้ ผมไม่ถนัดครับผมไม่สู้คนครับพี่
พี่แผน
ไม่ดีหรอกครับไม่เอาครับ
มึงจะฟันกูไหมเนี่ย
ไม่ครับพี่
เอ้า มึงไม่ฟันไม่เป็นไรกูต่อยหน้ามึงเอง
เอาเลยพี่ ไม่ต่อยเพื่อนกูยอมไม่ได้
ต่อย
กูจะฟ้องท่านสารวัตร
แสนระวี
ท่านสารวัตรสารวัตรครับ
แล้ว
สารวัตรครับเตียน
ไม่
จับมัน จับมันเลยท่านสารวัตร ตัวยังหาเขียนยังกล้า ปากดีจริงเลย
เฮ้ย
แสนระวี
ขี้ขาดจริงๆเลยเว้ย
พี่แผน
จ้า
ทำไมพี่ถึงไม่สู้เขา
ไม่เอาหรอก
พี่ยอมให้เขารังแกพี่ฝ่ายเดียวได้ยังไง
อย่า
พี่ไม่อยากมีปัญหา
พี่ฟังฉันนะ ถ้าพี่ไม่สู้เขา
แน่นอน
พี่ก็เอากระโปรงฉันไปนุ่ง
อากาศ
แล้วก็เอากางเกงพี่มาให้ฉันฉันจะสู้กับมันเอง
เฮ้ย
เฮ้ยใส่กระโปรงผู้หญิงเว้ย
โอ้ จะดูถูกมากเกินไปแล้วนะครับ มันดูถูกมากเกินไปแล้ว ไปเผื่อนุ่งกระโปรงอ่ะ
ทำไม
คนเขาถอดมาจริง
พี่เนี่ยทะลึ่ง
อากาศ
ไหล
อากาศดูถูกพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมถึงไม่สู้เขาล่ะพี่
ก็ได้อากาศ ในเมื่ออากาศดูถูกพี่แบบนี้แล้ว
เฮ้ยมึงดูไอ้หนุ่มมันนอกเว้ยขี้
พี่จะสู้ให้อากาศเห็น
ตาขาว
ขี้ขาด
ให้อากาศเห็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของพี่
ไม่กล้าต่อยกู กูนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเว้ย
โอ้
โอ้
โห
พี่แผน สู้เขานะพี่นะ
โห สู้เลยพี่เอาไม่อยู่เนี่ย หนุ่มมันนอก
และแล้วการต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้น
มึงคิดแล้วเหรอมึงคิดว่ากูตายข้าง
ระวังตัวพี่
ระวังตัวนะจ๊ะ
แหมปีมึงนี่
เอาเฮ้ย
ไอ้ปีมึงนึกว่าเกมโชว์ไหมเนี่ย
มึงไม่ตาย
นี่ตกลงไปในล้าวไก่แล้ว
อย่าทำเลย
ถีบลงไปในเล้าไก่แล้ว
ไม่เสียงอะไร
โอ้ ไก่พ่อแตกหมดแล้ว
เป็นไง
ไก่แตกตื่นหมดแล้ว
เป็นไงบ้างเนี่ย
อ๋อ
โอ๊ย ขี้ไก่อ่ะ
โอ้โห ไอ้ขี้ไก่ปัดให้กูหน่อย
โอหุยฮา
โอ้ ฮิวแสนวีขี้ไก่
เฮ้ย
หุย ฮาโฮ ฮิวแสนวีขี้ไก่หุยฮาโฮ ฮิวแสนวีขี้ไก่เหม็น หุย ฮาโฮ ฮิวแสนวีขี้ไก่
เฮ้ย
หุยฮาโฮ ฮิวแสนวี
เร็ว
ฮาโฮ ฮิวเสลวีที่ ฮาโฮ ฮิวเสลวี
ไม่บอก
ทุกคนอยู่ในความสงบตอนนี้เจ้าของเล้าไก่มาแล้ว
เสียงเป็นไร
อะไรกันฮะ นี่บ้านออกพญาเดชา
ไม่
ไม่ใช่สนามเด็กเล่นมาส่งเสียงอะไรกันฮะ อ้าวชาข้าหลวงอ้าว อ้าวแสนราวี
ออกพยา
เออไม่เจอซะนานอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปทำอะไรมาขี้ไก่เต็มหัวเชียว
เฮ้ย ออกพยา
จะกินไข่ไก่ก็ไม่บอกข้าเดี๋ยวข้าจะไปเก็บให้
นี่มันตลกนะเนี่ยออกพยา
เอาไข่ไก่เอามาก่อน
เล่นอะไรเนี่ย ท่านออกพยา
เป็นอะไร ทำไม
ที่ท่านมาก็ดีแล้วจัดการให้ด้วยนะ
มันเรื่องอะไรกัน
เอ้า ไก่หนุ่มทั้งสองคนนั้นเป็นใครอ่ะ
เด็กหนุ่มทั้งสองคนเป็นลูกชายบุญธรรมของฉัน
เป็นลูกชายบุญธรรมงั้นเหรอ
ถูกต้อง
ไอ้งั้นท่านจัดการให้ด้วยนะ
ข้าจะจัดการได้เรื่องอะไร
อ้าว ก็คือข้าพเจ้าแสนลาวี จะเดินทางมาเยี่ยมเยือนท่านที่บ้านของท่าน พอมาถึง ไอ้หนุ่มสองคนนี้ มันจับมือถือแขนนางกราบอยู่ ข้าพเจ้าเลยเข้ามาตักเตือน แต่มันไม่ฟัง ที่ข้าพเจ้าแสนลาวีลงไปในเล้าไก่เลย ยังไงเรื่องนี้ท่านต้องจัดการด้วยนะ ถ้าหากท่านไม่จัดการเรื่องนี้ ต้องรู้ถึงหู องค์พระเจ้าเสือไทยอย่างแน่นอน
แสนราวี ที่นี่มันบ้านของฉัน ฉันเป็นเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของเล้าไก่ เพราะฉะนั้น ฉันจัดการเอง
จัดการเลยอย่าชักช้า
นั่งกองตรงนี้ แผน
ครับพ่อ
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน
พ่อพ่อจะเรียกทำไม
ครับ
แม่ไฟเขียวเลย
ทำไม หึ โอนางข้าหลวง มาทำอะไรกัน
คือ คือว่า
ถาม มาทำอะไรกัน
หานักหลงไม่ได้จ้า
อ๋อ มาหานางข้าหลวงมณฑากันเหรอ เมื่อก่อนร้อยวันพันปีก็ไม่เห็นมา ฉันรู้ ว่าตั้งแต่มีหนุ่มๆมาปั๊บ ก็มากันไม่เป็นแต่ละวัน ไป ไปซะให้พ้นๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคำสั่งจับคั้นออกพยาอย่ามาเหยียบที่บ้านหลังนี้อีกไป
จ้าไปไปแล้วจ้า
รีบไปเลยนะเดี๋ยวนี้กูรูปร่างดีไม่ได้ รูปร่างดีไม่ได้
แผน
เดี๋ยวได้แล้วพี่อา
เจ้ารักพ่อไหมลูก
รักครับพ่อ
ถ้าเจ้ารักพ่อ ไปขอโทษแสนระวีเขาซะ
เออพ่อครับแต่ว่าแผนไม่ผิดนะครับพ่อ
ไปขอโทษแสนระวีเขา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เลย
ไอ้แขนอยู่เฉยๆแพ้เลย
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวก่อน
เรื่องหมาขึ้นบ้านไปแล้ว
เดี๋ยววิชา
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมวะ
คนมาทีหมาก็กัด
สวัสดีครับพี่แสนลาวี
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
เป็นหัวหน้ามึงอะ
อะไรเรื่อง
ก็ เป็นลูกชายของพ่อออกพญาครับ พอดีว่าจะมาขอโทษพี่แสนดาวีครับ
ทำไม จะขอโทษ
ใช่ครับพี่
ขอโทษกูเรื่องอะไร
เออก็
เอาถามเนี่ยเรื่องอะไร
เรื่อง
เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เขาถีบพี่ลงมาในเล้าไก่อะครับ
กูไม่ได้ถามมึงอยู่เฉยเลย
ครับพี่
เออ ขอโทษแล้วก็ไป ไปสิ
มา
ไปสิ
ออกมา
ไป
เอาออกมาเนี่ยเดี๋ยวหมากัด
ไป
พี่ครับขอโทษครับ
อะไร อะไรอ่ะ
พี่ไก่ว่ะ
ไก่
กูเหยียดหยามกู
เอาละ ในเมื่อเด็กมันขอโทษแล้วก็อย่าศึกษาหาความ เพราะฉะนั้น กลับบ้านซะ
เดี๋ยวก่อนนะพญา
ทำความเมตตาทำไม
ยังกลับไม่ได้
เพราะอะไร
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
ใคร
ไอ้นั่นน่ะไอ้เขาแพ้
เขาแพะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แพะเผาเขาแพะ มา
พ่ออย่าเล่นมุกอย่างนี้เลยผมขำ อะไรพ่อ
เอาดิ ไปขอโทษซะ
อ๋อ มันไม่ได้ดิผมไม่ผิด
ก็เขาขอโทษแล้วมึงก็ต้องขอโทษตามสิ
ผมไม่ผิดเลยพ่อ
จะมาเถียงอะไรวะ
อ้าวแต่โตโน่ไม่ผิดนี่ครับคุณพ่อ พ่อเป็นใครอ่ะโน่ก็แค่บอกว่าโน่โสดกลางคอนเสิร์ตแค่นี้
ไม่เกี่ยวกับเขา ไป
นี่ ว่าดารา
ไปเลยอย่าให้พี่เบียร์ต้องโมโห
นี่แกเล่นมุกกับใครเนี่ย
ไม่ใช่
เล่นให้เขาขำไม่เล่นให้เขาคิด
เฮ้ยเฮ้ย มายังวะ มาแล้วไง
พี่สวัสดีครับ
เพราะเราไม่เข้าใจกัน ไม่มีฉัน และไม่มีเธอ
พี่สวัสดีครับ โอเปียก
เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ
โอ้โห
จึงไม่มีเธอและไม่มีฉัน
ไม่มีเธอด้วย เพราะเรามันเจ้าอารมณ์
อะไรเนี่ย
สะกิดครับ
มึงใช้อะไรสะกิดกู
ส้นตีนครับ
ส้นตีน
พี่น้องกันนี่หว่า
มึงมาอะไรทำไม
แหมเด็กบ้านนอกนี่มันมาทำกาทำกัน
โอ้ยมันนอก
ไอ้บ้านนอก
เออ
ไอ้เลวดู
มันน่ะ
มันนี่นะดูมันนี่เนี่ยมาเจอพี่ครั้งแรกนะ
ทำไม
โอ้โห มันไม่ไม่ลดลาวพาศอกเออขึ้นหน้าอย่างเดียวเจอหน้าพี่ครั้งแรกมาต่อยเลย
นิสัยไม่ดี เออ เออ
โอ้โห มึงไม่บอกเจียมตัวมากหรือวะ
เออ
วาย
มึงด่ามันใช่ไหมเนี่ยเออ
ด่ามันเลย
นิสัยแม่งไม่ดีเลย
ไม่เจียมตัวไอ้บ้านนอก
เออ
มึงไปเก็บขี้ควายเลยไปโอ้ยนั่น
มึงด่ามันใช่ไหม
อืมนี่พี่
ฮะอะไร
ถ้าเป็นผมนะผมมาจากบ้านนอกนะผมต้องเจียมตัว
เออ เออ
ผมต้องเจียมตัว
ต้องอย่างนี้
ครับผมถ้าเจอผมเจอหน้าเพียงแรกผมไม่มีดผมแทงไม่ไส้แตกเลย
เออไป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  ไปไปไป
โนเสร็จแล้วครับคุณพ่อ
เข้าไป อ่ะถ้าในเมื่อเสร็จธุระแล้วก็ เชิญ
ได้ ท่านออกพญา ท่านจำไว้ด้วยนะ เหตุการณ์ครั้งนี้ จะต้องเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ถ้าหากมีครั้งหน้าแล้วก็ ข้าพเจ้าแสนละวีคนนี้ ไม่ยอมท่านแน่ กลับเว้ย
พ่อรู้นะลูก ว่าเจ้าไม่ใช่คนผิด แต่การที่พ่อให้เจ้าขอโทษเข้าไป เรื่องทุกอย่างก็จะได้จบ แล้วจำไว้นะลูกนะ
ครับพ่อ
คนภายในเมืองที่ไม่น่าจะคบค้าสมาคม นั่นก็คือแสนราวี
ได้ครับพ่อแผนจะจำไว้
อืม
เอาไว้วันหลังถ้าแผนเจอกับแสนลาวีแผนจะทำตัวออกห่างเลยครับพ่อ
อืม
เออเดี๋ยวก่อนครับพ่อพญา
อะไรลูก
วันนี้ตั้งแต่เช้าแผนสังเกตเห็นคนในเมือง ใส่ชุดสวยๆงามๆจูงลูกจูงหลาน เดินเข้าไปทางนู้นนะครับพ่อ
ทางนู้นน่ะคือในเมืองนะลูก
เขาจัดงานอะไรกันเหรอครับ
วันนี้เป็นวันกลางเพ็ญเดือนสิบสอง ภายในเมืองเขาก็เลยจัดงานวันลอยกระทงกันลูก
เป็นวันเพ็ญกลางเดือนสิบสอง
อย่าบอกนะลูกว่าที่บ้านแผนไม่มี
บ้านนอกไม่มีหรอกครับพ่อพญา
อืม
เออถ้าอย่างนั้นแผนจะขอพูด ไปเดินเล่นงานลอยกระทงได้หรือเปล่าครับ
ได้สิลูกแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วก็รีบกลับมานะลูกนะ
ไปผมแผนไปเที่ยวกัน
ไปเดี๋ยวมีคนเล่นไปเจอแสงเล่าวีแทงแม่ไส้แตกเลย
ช้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
ทำไม
งานนี้สำคัญมากพระองค์ท่านพระเจ้าเสือไทย เสด็จมาเป็นประธานในการลอยกระทงเชิดหนักน้ำพระองค์ท่านได้สั่งเอาไว้ ถ้าเกิดว่าคนที่ไปเที่ยวงาน ต้องนำยิ่งสักเล่มเพียงสักอันเข้าไปในเมืองถ้าเกิดไปก่อความวุ่นวายเนี่ยจะมีโทษถึงประหารชีวิต
ได้ครับพ่อถ้าอย่างนั้นแผนมันจะไม่ก่อเรื่องเลยเดี๋ยวแผนรีบไปแล้วรีบกลับมานะ
ไปตัวเปล่านะลูกนะรีบไปรีบกลับมาพ่อจะรอที่นี่
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง